สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และ Facebook นะฮะ ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไก่ ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสยามนะครับ หลายตัวเลยนะครับ สยามพัดตัวละสองหมื่นนะฮะ แล้วก็สยามตัวนูนนะครับ ตัวละหมื่นสองห้าร้อยนะครับ มาเลือกเอา มีหมื่นสองหมื่นสามแล้วก็ถ้าเป็นตัวแรกก็ไม่ถึงหมื่นนะฮะ ก็มีครับ มีมีรับรองลูกค้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กจิ๋วนะฮะ ตัวละห้าพันห้านะครับ ลุงเพชรนะครับ ตัวละหกพันห้า เจ็ดพันอะไรก็นะครับ มาเลือกชมนะครับ โครงเราก็เริ่มต้นจากสี่พันขึ้นไปนะครับ สี่พันขึ้นไปนะครับ มีเยอะนะฮะครับ ยางก็คู่ละพันครับ ไม่ถึงพันก็มี มาเลือกเอาครับ เหมือนเดิมนะครับ มาอัปเดตสินค้ากันนะครับนี่เยอะเลยนะครับ มาไม่ถูกไงก็โทรมาสอบถามก็ได้นะฮะ ศูนย์แปดหนึ่งหกเจ็ดสี่สี่ห้าสองหนึ่ง ศูนย์แปดสองสามเก้าห้าเจ็ดสามสี่สี่นะฮะ ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถอีแตนนะครับ ทันเลอร์นะครับ ก็มาเลือกชมนะฮะ นี่มาดูของงามๆครับ สวยๆเลย ยันมานะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ยสองหมื่นกว่าบาทนะฮะเฉพาะเครื่องนะครับ โครงก็ตานกกระปูดนะฮะ นี่โครงตานกนะครับหมื่นสองครับ โครงตานก เค สิบเอ็ด นะครับโครงลุงสยาม หรือจะเป็นยันมายันมามีหลายตัวนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็น วาย เอ็ม แอล เอ็ม นะฮะนะครับ มาเลือกชมดูได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสอง นะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่เอ่อหมื่นสองห้าร้อยนะฮะพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสยามลายแมงมุม หรือจะเป็นสยามที่เราบิ้วใหม่นะฮะ มีให้พี่น้องได้เลือกชมกันเยอะแยะเลยนี่นะฮะคงค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ ไทเทเนียม หรือจะเป็นสยามเทคเตอร์นะฮะ ตัวละแปดพันมีนะฮะแปดพันมีหมื่นพันห้าร้อยมีนะครับ นี่ยันมา วาย เอ็ม ร้อยสิบห้านะฮะนี่พี่น้องสวยๆเลยท่อขาวๆเลยฮะใช้งานน้อยนะฮะตัวนี้ติดนิ่มเลยนะครับยันมารู้สึกน่าจะมีเยอะครับหลายตัวนะครับมีสองฝั่งเลยเครื่องนี่มาเบรกสินค้ากันเช้าๆนะครับนี่สองฝั่งเลยครับพี่น้อง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นท่อซิ่งสปริงแต่งนะฮะหรือบางคน ที ที เค นะครับมาเลือกได้เลยนะครับ วาย เอ็ม ร้อยสิบห้านะฮะสวยๆเลยสองหมื่นห้าครับ วาย เอ็ม ร้อยสิบห้านะครับนี่ หรือจะมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบนะฮะบิวใหม่ หมื่นเก้าพัน ครับ แล้วก็ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่ นะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบยังอยู่นะฮะพี่น้อง มีเครื่องเก่าก็มาตี turn ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ สองหมื่นห้าพันนะฮะตัวนี้ใหม่เลี่ยมๆเลย บิวใหม่นะครับบอกบอกไว้ก่อนบิวใหม่ นะครับ ไม่ใช่ว่าใหม่สภาพนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่น้องโอ้วิ่งมาไกลแล้วเดี๋ยวจะหาว่าช่างเขียวทำไมไม่บอกนะครับ นะครับนี่ขาวๆอย่างเงี้ยฮะ ที เอฟ ร้อยห้าหมื่นแปดครับนี่สวยๆอย่างนี้เลย เนี่ยท่อขาวๆนะฮะหมื่นแปด เนี่ยหมื่นเจ็ดมีหมื่นแปดมีติดนิ่มๆนะฮะหมื่นกว่าบาทก็ใช้งานกันได้แล้วพี่น้องรับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือน นะครับนี่ รถก็ออกกันไม่ได้แล้วครับพี่น้อง จุกเลย นะครับ จุกเลยฮะนี่ยาม่าร้อยห้า วาย เอ็ม โหยาม่าเป็นตับเลยฮะ หรือจะเป็นอ่า อาร์ ที ร้อยสิบเนี่ยสีสวยครับอย่างนี้สีสวยแบบนี้เลย ท่อท่อยังดำอยู่เลยฮะ นะครับ ยาม่าเยอะครับมีหลายตัว นะครับรถออกไม่ได้แล้วครับพี่น้อง หรือจะว่าจะเป็นโครงตานกนะฮะ ราคาสี่หมื่นสามพันนะครับพี่น้อง นะครับ โครงมุ้ยเลงบางนานะครับ นี่เครื่องใหม่ก็มีนะฮะหลายตัว นะครับ พร้อมอะไรนะฮะ มาร้านช่างเขียวไม่ผิดหวังนะฮะ ลูกค้ามาก็สามารถที่เอาอะไรกลับบ้านได้เลย นะครับขาดเหลืออะไรก็ หรือเรามี ไม่มีอะไรหรืออะไรก็โทรมาสอบถามได้ที่หายากๆช่างเขียวเดี๋ยวช่างเขียวหาให้ครับไม่ยาก นะฮะ เครื่องมีไม่ต่ำกว่าพันตัวฮะ ไม่ต่ำนะฮะพันกว่าแล้วกัน อยู่ในโกดังไหนครับไม่ใช่น้อยครับเครื่องนะครับพี่น้องท่านใดสนุกสนใจก็มาเลือกชมดูได้ ก็ขอจบคลิปดีๆไว้เพียงเท่านี้นะฮะเช้านี้ สวัสดีครับ